สวัสดีครับ พบกับช่องเตะเข้ามุม ช่องที่จะพาทุกท่านเข้ามารับชมการวิเคราะห์บอลแบบเน้นๆ ทีเด็ดบอลวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2568 มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ MK Dons พบกับ Swindon Town เวลาตี 2 สภาพความพร้อม MK Don หลังจากลูเชียนเฮปเบิร์นเมอร์ฟี่ยิง 2 ประตู และนาธาเนียลเมนเดสแลงทำ2แอสซิสต์ในเกม FA คัพที่พบโคเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งคู่มีโอกาสจะนำแนวรุกอีกครั้งในช่วงกลางสัปดาห์ เกมรับคาดว่าจะใช้แผงหลัง 3 คนประกอบด้วยลุคออฟซอร์ตมาวินเอ็กปิเตตาและแจ็คแซนเดอร์ส โดยมีคอนนอร์ทรูแมนผู้รักษาประตูยืนเฝ้าเสา ขณะที่อารอนเนมันและจอห์นเมลิชจะเติมเกมริมเส้นในตำแหน่งวิงแบ็กสวินดอนทาวน์ฝั่งสวินดอน อารอนไดแนนกองหน้าพลาดลงสนามในเกมพบทรานเมีย หลังถูกไล่ออกในศึก FA คลับกับโรเตอร์แฮม แต่มีลุ้นกลับมาเป็นตัวจริงในวันอังคารนี้ โดยหากพิจารณาจากแผนการเล่นในเกมบอลถ้วยที่ผ่านมา ไดแมนอาจได้ประสานงานในแนวรุกกับพอลกัสเลลและออลลี่ปาเมอร์ โดยมีโจสโนดอนและโจเอลแม็กเกรเกอร์คอยเติมเกมริมเส้น ขณะที่ทอมนิโคสกองกลางอาจพลาดลงสนามหลังได้รับบาดเจ็บเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทัศนะ MK Dons ของพอวอนหลุดจากเส้นทางใน EFL Trophy เรียบร้อยแล้ว หลังแพ้เวสต์แฮมยูที่11 1-5 และเรดดิ้ง 0-1 ทำให้มีแต้มในกลุ่ม อย่างไรก็ตามฟอร์มโดยรวมยังถือว่าดี โดยชนะ 5 จาก 8 นัดหลังสุดในทุกรายการ และเก็บชัยชนะในบ้าน 2 นัดติดก่อนเกมกลางสัปดาห์นี้ ซึ่งสะท้อนว่าทีมกำลังโฟกัสกับภารกิจเลื่อนชั้นจากลีก 2 เป็นหลัก ขณะที่สวินดอนของเอียนฮอลโลเวย์เริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีหลังสะดุดในเดือนตุลาคม โดยล่าสุดชนะทรานเมียร์2-1 พร้อมรั้งอันดับ 2 ของลีก 2 มีแต้มเท่ากับจ่าฝูงวอลซอลและกำลังลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติ พวกเขาชนะมา 2 นัดติดในทุกรายการ และเก็บชัยถึง 5 จาก 7 เกมเยือนหลังสุด อีกทั้งยังมีแรงจูงใจใน EFL Trophy เพราะหากชนะและทำประตูได้มากพอ ก็มีโอกาสแซงเรดดิ้งเข้ารอบต่อไป นัดนี้ออกไปเยือน MK ดอนน่าจะไปสู้ได้สนุก ทีมเจ้าบ้านหมดลุ้นแล้ว แรงจูงใจในการเล่นไม่น่าจะเยอะ เป็นโอกาสของสวินดอนที่จะเบียดชนะ ต่อสวินดอนที่ราคาปอปอผลที่คาดสวินดอน คู่ต่อมาพอร์ตเวลพบกับฟลีตวูด เวลาตี 2สภาพความพร้อม พอร์ตเวลมีแนวโน้มจะใช้แผงหลัง 3 คน ได้แก่เจสซี่เดบรา เบนเฮเนแฮนและคายจอน โดยมีเบนเอมอสยืนเฝ้าเสาอยู่ด้านหลัง ขณะที่เจ้าบ้านส่งไรอันโคลสเดลและลิสวอลเตอร์ลงเล่นร่วมกันในเกม EFL Trophy นัดล่าสุด และมีโอกาสได้ออกสตาร์ทอีกครั้งในแดนกลาง ส่วนโมฟอลและเจเดนสต็อกลีย์หวังจะมีชื่อใน 11 ตัวจริงวันอังคารนี้ โดยหากได้รับเลือก พวกเขาน่าจะยืนเป็นคู่หัวหอกในแนวรุก ฟลีตวูดอาจส่งโรแนน คอฟแลนด์ลงเล่นในตำแหน่งตัวทำเกมด้านหลัง เจมส์ นอร์วูดและวิลเดวิส ขณะที่แฮร์ริสัน นิวและจอช มอริสันมีแนวโน้มจะได้ลงสนามในแดนกลาง โดยยืนอยู่หน้าแนวรับที่ประกอบด้วยคอนเนล ฮอลเก้ แฮร์ริสัน ฮูเกต และเคเดน ฮิลส์ ทัศนะ พอร์ตเวลอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่ โดยรั้งอันดับ 23 ของลีกวัน มีเพียง 13 คะแนนจากผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ชนะเพียงเกมเดียว เสมอ 1 และแพ้ถึง 3 นัด โดยยิงประตูไม่ได้ถึง 3 จาก 4 เกมหลังสุด และเสียไปถึง 9 ประตู อย่างไรก็ตาม พวกเขาเพิ่งถล่มมัลดาแอนด์ทริปที 5-1 ในศึก FA คัพและผ่านเข้ารอบในฟุตบอลถ้วยหลังชนะลิด U21 และแอคริงตันในรอบแบ่งกลุ่ม ฝั่งฟลีตวูดทาวน์แม้จะเสียประตูตลอด 12 นัดในทุกรายการ ยกเว้นเกมเดียว แต่พวกเขายิงประตูได้ต่อเนื่อง 6 นัดติดแล้ว และแพ้เพียงนัดเดียวใน 6 เกมหลังสุด โดยชนะถึง 4 นัด หากอย่างไรก็ตาม ผลงานนอกบ้านยังไม่ดีนัก แพ้ 3 จาก 5 เกมเยือนหลังสุด และไม่ชนะพอร์ตเวลมา 3 นัดติดต่อกัน โดยเสมอ 1 แพ้ 2 นัดหลังสุดในปี 2024 ตามฟอร์มดูขาดความแน่นอนทั้งคู่ อย่างไรก็ตาม การรุกเป็นฟลีตวูดที่ดูมีทีเด็ดที่ขาดกว่า ไม่น่าจะไปแพ้ในพอร์ตเวล รองฟลีตวูดที่ราคา 1 ลูก ผลที่คาดพอร์ตเวล คู่สุดท้าย เบอร์ตันพบกับครู เวลาตี 2 ความพร้อมล่าสุดเบอร์ตันเจ้าบ้านจะลงสนามด้วยสภาพขุมกำลังพร้อมใช้งานทุกจุด เนื่องจากไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามา จึงเตรียมส่งชุดใหญ่ลงสนาม ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางระบบ 3-4-2-1 พร้อมกับวางชาลีเบอร์เตอร์กับเจเจแมคคิเนียนประสานงานกลางรุก ปล่อยให้รูมานเบเรลยืนหน้าเป้า ครูอเล็กซานดราฝั่งทีมเยือนยังไม่สามารถใช้งานชิโลเทซี่และโจเอลเทมิเนอร์สองแข้งเดี้ยงหน้าเดิม นอกนั้นก็เตรียมใช้ขุมกำลังเซตเดิม ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำมาโดยกองหน้าตัวเป้าอย่างจอชมาร์ช ส่วนแจ็คแลนคาสเตอร์รับหน้าที่กลางรุก ทัศนะ เบอร์ตันผลงานโดยรวมแจมทีเดียว หลังจากชนะถึง 3 ใน 4 นัด ทุกรายการ และเก็บชัยในถิ่นถึง 2 นัดหลังสุดแบบคลีนชีตกดรวม 9 เม็ด ส่วนครูอเล็กซานดราผลงานขึ้นขึ้นลงลง โดยชนะกับแพ้สลับกันไปช่วง 3 เกมหลัง ชนะ 3 แพ้ 3 ขณะที่สถิตินอกบ้านย่ำแย่ แพ้ 3 ใน 5 ทริปที่ผ่านมา ชนะ 1 ที่สัมมาตรฐานเป็นรองเจ้าบ้านอยู่ 1 ดิวิชั่น มองแล้วอาคนตุกะบรอนยาง ราคาปอปอวางบอลต่อดีกว่า ผลบอลที่ขาดเบอร์ตัน และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับ ที่เตะเข้ามุมนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมด เวลาหมด เจอกันใหม่เราพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ